เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่ปีนี้ 2024 หรือ 2567 ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกอีกครั้งเพราะอะไรที่องค์กรภาคประชาชนหลายกลุ่มหลายก้อนที่เขารวมตัวกันเพื่อไปคัดค้านการแจกสัญชาติแล้วอ้างว่ามีผู้ตกสำรวจการแจกสัญชาติไปให้ต่างด้าวเหมาเข่งเนี่ยร่วมๆ 500,000 คนนี่องค์กรภาคประชาชนวันนี้เนี่ยที่เข้ามาคุยในรายการของเรานะครับก็คือสิงห์ดำนั่นแหละฮะถ้าท่านผู้ชมคงจะ รู้จักเขาดีนะฮะคุณอานนท์กลิ่นแก้วในฐานะประธานกลุ่มสปปสหรือกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันอยู่ในรายการเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอานนท์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับพูดชื่ออานนท์นี่ต้องพูดถึงนามสกุลให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเพราะ
อานนท์ไหน
อันแรกเลยพี่ขอถามตรงนี้เลยค่ะ ทำไมอานนท์ถึงต่อต้านเรื่องการให้สัญชาติพม่า 400,000 กว่าคนคะ
คือ เริ่มแรกเลยนะครับ เราทำเรื่องกับพม่า ที่มีการออกมาชุมนุมประท้วงก่อน นี่จุดเริ่มต้นเลยครับ
อ่าฮะ
ออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้อง สิทธิ โน่นสิทธินี่ที่ สวนหลวงร.9นะครับอาจารย์
ครับ
ใส่เสื้อสีแดงเดินกันเป็นขบวนเลยอ่ะโอเค
ใช่ ใช่ครับนั่นแหละก็เริ่มต้นเลย พอจุดเริ่มต้นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยประชาชนกำลังคลุกรุ่นกับเรื่องนี้
อืม
นะครับ พออยู่ๆแล้วรัฐบาลเนี่ยประกาศเมื่อวันที่ 24 กันยาก่อนนะครับอาจารย์นี่ไปถึง
อืม
24 กันยาก่อนว่า มีการที่จะฟอกขาวให้กับ แรงงานต่างด้าว
อ่าฮะ
พวกเราเนี่ยก็เลยรวมตัวกันไปยื่นหนังสือแล้วก็คัดค้าน แล้วก็ฟ้องนายกด้วย
อืม
ไอ้ที่ศาลปกครองสูงสุดครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นช่วยไล่รายละเอียดมาสิว่าวิธีการต่อต้านเรื่องนี้
ครับ
เราทำอะไรยังไงกันบ้างเมื่อกี้บอกมีการไปมหาดไทยมีการฟ้องนายก
ครับ
ไล่เรียงมาเลยค่ะเราจะได้รู้ว่าพลังเราแค่ไหน
ก็พอเริ่มที่ เราไปยื่นศาลปกครองพอวัน 29 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีไฟเขียว ที่จะให้สัญชาติ ชนกลุ่มน้อยก็อ้างอย่างนี้
พูดถึงมหาดไทยใช่ไหม
พูดถึง คณะรัฐมนตรีก่อนครับไฟเขียว
คณะรัฐมนตรีครับไฟเขียว
คณะรัฐมนตรีที่มีการไฟเขียวเมื่อวันที่ 29 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์
ครับ
ประชาชนเนี่ยในโซเชียลเนี่ยเขาลุกกุ่นขึ้นมาเลยนะ
อืม
คือเมื่อวันที่ 24เนี่ยคุณ 24 กันยาคุณกำลังที่จะ ฟอกขาวให้กับแรงงาน ต่างด้าวที่เป็นแรงงานเถื่อน
อืม
ซึ่งเราต้องการให้ผลักดันออกไปก่อนถึงจะกลับเข้ามาแล้วก็ทำพาสปอร์ตได้ถูกต้อง
ทำให้ถูกกฎหมาย
หมายถูกวิธี
ครับให้หมายถูกวิธีก่อนแต่รัฐบาลเขาต้องการ งัดขึ้นมาเลย
อือฮึ
ใช่ไหมงัดไอ้พวกอยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาทำให้สะอาดให้ขาวให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อือฮึ
ประชาชนเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วไงพอวันที่29ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ มีการ บอกว่าให้สัญชาติคนกลุ่มน้อย ทีนี้ มันก็มาเกี่ยวเนื่องกันนะครับอาจารย์ก็เลย เป็นที่มาของเราก็ยิ่งออกมาต่อต้าน
อืม
เอ๊ะแต่มีสถิติไหมครับว่าปีนี้ปีที่ผ่านมาเขาก็มีการให้สัญชาติอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าทำไมปีนี้
ครับ
จำนวนที่การให้ถึงได้ให้เยอะเห็นว่าร่วมๆ 500,000 คนนี่ตัวเลขสรุปแล้วเท่าไหร่ฮะในมือที่มีอยู่
ครับ ก็ในมือตอนนี้นะครับก็มีว่าก็ตามที่คณะรัฐมนตรีเลยก็คือ 483,000 กว่าคนเนี่ยแหละครับ
480,000
เกือบ 500,000แหละ
อาจารย์ เกือบ 500,000 คนครึ่งล้านนะครับอาจารย์
อ่า
อยู่ๆประเทศไทยมีประชากรขึ้นมาเกิดครึ่งล้านคนอ่ะ
อ่า
อือหือ
ทีนี้ มันมีคนออกมาต่อต้านพวกเรา
อืม
ว่าพวกเราเนี่ยทำไมถึงไปขัดพระราชประสงค์ของในหลวง
อืม
นะครับ เราก็เลยเราไม่ได้ขัดนะครับ แต่เรามีอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นประเด็นกับของพวกเรานี่ก็คือเขาเรียกว่า บุคคลที่ไม่มีสถานะนะครับทางทะเบียน
อืม
นี่มันคือมันแสนกว่าคน แต่ ไอ้ที่พศ 2527 ถึงพศ 2548 เนี่ยนะครับอาจารย์ผมถามว่าพวกนี้มันมีตายไหม
มี
มันก็ต้องมีสิ
มันตั้งเท่าไหร่แสนกว่าคนเนี่ย
ใช่
ต้องมีคนตายบ้างแหละอ่า
ผมถามว่ามันมีตายไหม ที่ผ่านมาทุกกลุ่มทุกกลุ่มมันต้องมีตายหมดอ่ะ
อ่าฮะ
ผมถามว่าตอนนี้มันกำลังจะหรือกำลังจะซื้อสิทธิ์กันนะ
อืม
เราก็เลยข้องใจว่าแล้วทีเนี้ย กระทรวงมหาดไทยที่จะเป็นต้นเรื่องเนี่ยนะครับที่จะอนุญาต เขาจะมีวิธี ปกป้องไงมีป้องกันยังไงไม่ให้มีการสวมสิทธิ์ ตอนนี้มีแล้วนะครับอาจารย์ที่ว่า เริ่มต้นที่ 300,000 บาทมีแล้ว
ก็แปลว่าที่เราต่อต้านนั้นส่วนหนึ่งก็คือเราคิดว่ามันไม่โปร่งใสมีความทุจริตเกิดขึ้นแน่ๆในกรณีนี้
มันมีข้อมันเขาเรียกว่ามันมีข้อที่เราต้องสงสัย ก็เหมือนเขาทำอะไรแล้วเราก็สงสัยไง
อืมฮึ
เพราะว่ารัฐบาลไม่ชัดเจน
อืม
ทุกเรื่องอะเขาทำไม่ชัดเจนไง
อืม
นะครับเราก็สงสัยพอเราสงสัยปั๊บเนี่ยเราก็ ออกมาคัดค้านก่อนเราบอกว่าระงับไปก่อนได้ไหม ไปพิจารณาก่อนไว้ไหม
อืม
คุณบอกว่าถ้าเกิดว่า 480,000 กว่าคนเนี่ยมันใช้เวลาตั้ง44 ปีใช่ไหมกลับมาเหลือ270 วันที่จะต้องพิจารณาสุดท้ายมันเหลือแค่ 5 วัน
เหลือ 5 วัน
นะวันแต่ก่อนที่จะเสนอไปถึงรัฐบาลเนี่ยอย่างตอนก่อนนั้นเราก็เคยเอาคุณเต้ใช่ไหมถามคุณเต้อาชีวะก็ให้ข้อมูลมาบอกว่ามันมีเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของส่วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมุมมองของคุณอานนท์คิดว่าเรื่อง
นะครับ ครับ
ส่วย กับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันโยงกันไหมรับส่วยจริงหรือเปล่า
โอ้เรื่องนี้นะครับ พอเรายิ่งสาวเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งลึกครับอาจารย์ยิ่งขุดมันก็ยิ่งเจอ ผมบอกได้เลยว่า
เจอนะมีใช่ไหมมีข้อมูลมีหลักฐานนะ
ผมบอกได้มี ผมบอกได้เลยว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราลงเปิดไปเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดแบบ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยทางคุณเต้ทางโอมทางพวกผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยวันนี้นะครับกำลังไปอยู่
อืม
เนี่ยตอนนี้เขาออกข่าวหมดแล้วไปไม่เจออะไรหรอกครับอาจารย์
อืม เขารู้ไง
ก็ไปประกาศให้รู้ก่อนนี่
รู้แล้วว่าจะลง
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเราไปที่ศาลปกครอง
อ่า
ครับ
ใช่ไหมคะสองเราไปที่มหาดไทย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทางด้านนายกเราไปไหมคะ
ด้านนายกเนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์คือนายกเนี่ยเขา คือเหมือนกับว่ามีคำสั่งลงมาที่กระทรวงมหาดไทยให้ เอากฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้ภายใน30 วันแต่ไม่ให้เกิน60 วันครับอาจารย์
ค่ะ
มันเป็นกระบวนสุดท้ายของกระทรวงมหาดไทยที่จะต้อง ไปทำเกี่ยวกับพวกอพยพพวกนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนายกไม่ได้ทำโดยตรงแต่สั่งการได้
สั่งการได้ครับ
กระทรวงแรงงานไปไหมคะ
กระทรวงแรงงานเนี่ยผมไปมาแล้ว
ไปมาแล้วได้ความว่าไง
กระทรวงแรงงานก็ เขาก็รับผิดชอบในกระทรวงแรงงานนะครับอาจารย์หมายถึงว่าเวลาไปลงพื้นที่เวลาพวกนี้เข้ามาทำงานกระทรวงแรงงานเขาก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานปั๊บเนี่ย มันก็ต้องไปที่ตม.อีก
อืม
อ๋อของตำรวจอันนี้ของตำรวจ
ตำรวจตรวจคนเมืองอีก คือถ้าจะให้แก้เนี่ยก็คือเอากระทรวงทุกกระทรวงมาให้พวกเรา ได้นั่งคุยกัน
ทำงานแบบบูรณาการไปเลยเนาะ
อืมอืม
ครับ
ก็คือตำรวจตม.
ครับ
กระทรวงมหาดไทยซึ่งทำเรื่องทะเบียนราษฎร์
ครับ
แล้วก็แรงงานซึ่งจะอนุญาตให้ทำงาน
ครับ
ต้องบูรณาการเข้าด้วยกันทีนี้บอกลงพื้นที่เมื่อกี้พูดถึงสมุทรสาคร
ครับ
นอกจากสมุทรสาครพื้นที่ที่แรงงานเหล่านี้อยู่เยอะเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ที่สมุทรสาครใช่ไหมอาจารย์
นอกจากสมุทรสาครมีจังหวัดอื่นอีกไหม
มีตอนนี้ผมลงแต่เฉพาะสมุทรสาครกับกรุงเทพครับอาจารย์
แต่ว่านี่
อ๋อ
ครับ
คือแหล่งเลยคือเยอะเลยคือเอาว่าถ้าไม่มาขวางเนี่ยน่าจะไม่จบแค่500,000 คน
สมุทรสาครเนี่ยเป็นศาลตั้งต้นเลย
เนาะคิดว่าสมุทรสาครสารตั้งต้นแต่เยอะจริงๆนะ
ครับเป็นศาลตั้งต้นของ
ผมเข้าไปเดินตลาดอะที่สมุทรสาครอะ
แรงงานต่างด้าวเถื่อน
มันเหมือนเป็นเมืองเข้าไปแล้ว
ครับ เป็นเมือง
อ่า
ไปดูที่เมืองไปเป็นดูที่เป็นแบบว่าเป็นเมืองพม่าเลย
อืมอืมอืม
ใช่ของขายที่ตลาดจะเป็นของสำหรับลูกค้าพม่า
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าไม่มาขวางเนี่ยเผลอๆคิดว่าเขาจะมาหมดประเทศแน่
คือถ้าเราไม่มาฝางตอนนั้นนะครับเรื่องวันที่24 กันยาที่มีคณะรัฐมนตรีขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
ที่จะฟอกขาวให้กับแรงงาน
อืม
นะครับ ถ้าเราพวกนี้มันกำลังขนคนเข้ามาแล้วครับอาจารย์ ขนคนเข้ามาแล้ว ผมมีเพื่อนผมก็ขนเพื่อนมาใครมีเพื่อนก็ขนเพื่อนมาขนเข้ามาลักลอบเข้ามา ให้มากบดานให้ได้
จริงเหรอเขาใช้วิธีการขนมาแบบลักลอบเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ลักลอบเข้ามาเลยคือลักลอบเข้ามาขนเข้ามาขนเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวนะอยากรู้พอมาถึงแล้วเขาทำยังไงต่อเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวพักโฆษณากันเดี๋ยวเดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาดูซิวิธีการลักลอบโดยการขนคนเข้ามาโดยที่ทำเหมือนกับปิดตาข้างเดียวเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจแล้วอยู่ตรงไหนกันบ้างและเขามีวิธีการหลบเจ้าหน้าที่อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาไขความลับกับคุณอานนท์ครับ
ครับ
ตอนนี้ข้อมูลของคุณอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยภาคประชาชนเขาเคลื่อนไหวเพราะว่าเขามีข้อมูลที่แน่นหนาและ มองว่าข้อมูลเหล่านี้น่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอยากให้คุณอานนท์เล่าให้ฟังว่า วิธีการ ลักลอบเข้ามาเนี่ยเข้ามาโดยวิธีการใดบ้างและเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจยังไง
ก็อย่างนี้ก็บางคนก็ต้องเสี่ยงเอา
อืม
ตอนนี้ตอนที่ว่ามีประกาศของครม.เมื่อวันที่ 24 กันยายนเนี่ยเพื่อที่จะฟอกข่าวให้กับ
ครับ
พวกแรงงานต่างด้าวที่เป็นเถื่อนอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ผมเนี่ย เหมือนกับหน่วย ลงพื้นที่นะครับผมวางสายลับอะครับอาจารย์ไปวางสายลับไปวางพวกเราไว้
อืม
เป็นคนพม่าด้วยกัน ก็มีเป็นคนไทยก็มีซึ่งจุดหนึ่งของผมประมาณมีอยู่ 2-3 คนนะ
อ่าฮะ
ที่จะคอยส่งข่าวให้ผม เขาบอกว่าการที่จะขนแรงงานเข้ามาเนี่ยเหมือนพม่าเนี่ย เขามีรถตู้ของเขาเองนะ
อืม
แต่ว่ามีคนไทยเขาซื้อให้
อืม
ก็เป็นนอมินีแหละก็แล้วก็ขับรถ ไปรับพม่าเหมือนตามแม่สอดตามจุดที่พม่ามันจะเข้ามาได้ พวกนี้มันจะเป็นนักท่องเที่ยวครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
มาแบบนักท่องเที่ยว
เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยปั๊บพอขึ้นปั๊บรถมาเลย
อ๋อเขาแปลว่าอาจารย์ที่ตรงบ้านอาจารย์แม่สอดน่ะคือเวลาเข้ามาเที่ยวกันเนี่ยเขามาเที่ยวก็มาเหมือนกับคนที่มาทัวร์มีกรุ๊ปมาลง
คือมาได้ สบายๆไม่ต้องทำใบเลยทั้งสิ้นเขา
ใช่ครับ
ที่เราเห็น
มาซื้อข้าวซื้อของกัน
ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจตามด่านแล้วไปเจอลักลอบเข้ามา
ใช่แต่เสร็จแล้วเขาก็ขึ้นรถกระบะบ้างขึ้นรถตู้บ้างเข้ามาบางทีก็มาจับได้แถวพิษณุโลกหรืออะไรต่างๆที่เขา
อ๋อ
ใช่
แล้วใครให้เงินให้อยู่ให้กินให้งาน
เข้ามา คนพามาไงบางทีก็ไปหมกไว้ในป่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
จริง
ครับ
ตำรวจเคยไปเจอในป่าอยู่กันเป็นสิบๆเลย
อ้าวแล้วเขาจะออกมาเมื่อไหร่
เมื่อเขามั่นใจว่าปลอดภัย
คือพอมันมาพอถ้าเกิดว่ามันมาถึงปลายทางปุ๊บเนี่ยมันก็มีนายทุนอยู่แล้วไง สมมติว่าผมเนี่ยไปขนพม่ามาแรงงานมานะผมเป็นพม่าเนี่ยขนแรงงานมาจากแม่สอดเนี่ย เสี่ยงมึงมาต้องเสี่ยงไม้ถึงนะ
อ่า
ไม้ถึงนี่มาถึงปั๊บเนี่ยหัวละเท่าไหร่ นะครับมาถึงหัวเท่าไหร่ครับใช่แล้วก็เขาก็จะมีที่เก็บ
อ๋อมีหัวคิว
คืออยู่ในดงพม่าเราไม่สามารถที่จะตรวจได้ทุกคนนะว่าคนนี้ถูกหรือผิด
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าตรวจไอ้ตัวเล็กๆไปแล้วก็ตรวจตัวใหญ่
นะครับอาจารย์
ไม่ได้เลยฮะแก๊งใหญ่ๆที่มันเกี่ยวข้องบ้างทำอะไรอาชีพอะไรบังหน้า
อ้าวอย่างนี้มันก็ไปโดนหมดเลย
อ่า
ถ้าสมมติว่าผมเป็นเจ้าของทุนเนี่ย ส่งมาปั๊บอาจารย์ก็เป็นลูกพี่ผมอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับผมก็ไปส่งให้อาจารย์ในจังหวัดนั้นๆอาจารย์ก็ต้องมีคนอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับมันถึงจะ อยู่ได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าผมกินคนเดียวมันหลายชั้น
มันหลายชั้นว่างั้นเถอะนะ
แม้จะต้องทำบัตรเนี่ยผมถามว่าบัตรต่ออายุมาถูกต้องกับกฎหมายเนี่ยบัตรไอ CI เนี่ย
อืม
ไอ้นี่ยังมีนายทุนเลยยังจะต้องเสียค่าสวยเลย
อ่า
เขาเสียกันประมาณ 30,000 40,000 เท่าที่เขาเล่า
ใช่ครับ
อืมอืม
ให้ฟังจริงๆหัวหนึ่งเนี่ยประมาณนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางที่จะทำงานให้ได้ถึงตรงนั้นแต่จริงๆต้องยืนยันนะสิ่งที่คุณอานนท์ต่อต้านแรงงานที่เข้ามาผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย
ครับ
ถ้าเกิดถูกกฎหมายเราไม่ได้ไปว่าอะไร
คุณอานนท์
ใช่ครับ
183,000 คนคิดว่าพวกที่ผิดกฎหมายมาแบบเถื่อนๆเนี่ยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์
คือตอนนี้เมื่อวานเนี่ยผมไปคุยกับฝ่ายทะเบียนเขาบอกว่า 100% ไม่มีเพราะว่ามีการลงชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือไว้หมดแล้ว
อืม
ฝ่ายทะเบียนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ชี้แจงให้เราฟังเมื่อวาน จะไม่มีการลักลอบเข้ามาจะไม่มีการไม่มีสวยไม่มีอะไร
นโยบายเขาบอกว่าไม่มีการทุจริตนะเรื่องนี้
ผมก็บอกว่าคุณพูดเป็นหลักการมันพูดได้
ใช่
เวลาเราไปฟังเนี่ยชาวบ้านก็ไปฟังเนี่ยคุณเป็นหลักการได้หมด
อืม
ผมถามว่าใครพิสูจน์ได้ลายมือ
อืม
อืม
แต่สมมติว่ามีคนตายไปแล้วเนี่ยเอาคนมาสวมสิทธิ์เนี่ยผมถามว่าพิสูจน์ได้ไหม
อืม
ยาก
พิสูจน์ไม่ได้เอาไออยู่ในกลุ่มที่ว่า1 2 3นะ
ครับ
นี่เป็นกลุ่มนี้ที่ว่า ชาวเขาเรียกว่าชนกลุ่มชนชาติพันธุ์
อ่า
เราไม่ได้ไปขัดข้องอะไรเขาแต่นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลครม.หรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะต้องพิจารณาจะต้องตรวจสอบให้ดีใช่ไหมอย่างกลุ่มที่3เนี่ยเด็กที่เกิดบอกว่าไม่ไร้สัญชาติเนี่ย
ครับ อืม
เด็กกลุ่มนี้น่ากลัวอาจารย์
อืม
ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นการรวมสิทธิ์ก็ได้ลูกที่เกิดมาในไทยเนี่ย นะเป็นคนที่ไร้สัญชาติอ่ะพ่อแม่ไม่รู้เป็นใครแล้วมึงเกิดมาเกิดในประเทศไทยเนี่ยมันได้สิทธิ์ด้วยอ่ะ
ได้สัญชาติไทยเลย
สัญชาติไทยไม่งั้นก็ อุ้มกันมาท้องกันมาแล้วมาเกิดในไทยก็เต็มไปหมดเลยทีนี้
แล้วมันจริงเหรอที่คุณเต้เขาฟิลขาดตรงที่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาแอบส่งซิกบอกว่าเฮ้ยให้หนีไปก่อน
เรื่องนี้เรื่องจริงนะ
อืม
จริงอ่ะ
ไอ้เขาบอกว่าหนีไปก่อนเนี่ยเราไม่ได้ยิน
เออ
อย่างนี้ ก่อนที่เราจะไปลงสมุทรสาครเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับอาจารย์ผมเนี่ยตั้งแต่เราไปเดินให้เขาเห็นโชว์ตัวนะ
ครับ
กับคุณเต้เนี่ยนะครับ
อืมอืม
เราไปกลุ่มเราแหละไปเดินโชว์ตัวเนี่ยพวกพม่าเขาแตกตื่นหมดเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยมีการวางสายเอาไว้ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับสายลับอะ
อ่า
วางสายเอาไว้คืองานของผม
แฝงอยู่ในกลุ่มนั้น
แฝง ก็ที่ผมบอกว่าอยู่ในกลุ่มอยู่ 2-3 คนอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะเมื่อเราได้ข่าวทั้งหมดแล้วอาจารย์คนนี้ก็บอกคนนี้ก็บอกโดยที่สายก็ไม่รู้จักกันนะครับอาจารย์ กลุ่มนี้คนนี้คนนี้คนนี้เสร็จเราได้ข่าวเราได้ประมวลข่าวภาพว่ามันมีจริง
ได้ข้อมูลแน่ชัดแล้ว
ได้ข้อมูลแน่ชัดแล้วทั้ง3คนเนี่ยส่งข้อมูลให้เรา ชัดเจน ผมก็เลยแจ้งไปบอกว่าเต้เฮ้ยเราลงได้แล้ว บอกโอมบอกให้เราลงได้แล้ววันนี้วันนี้นี่เสร็จแล้วเราก็ไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยที่เราไม่ได้บอก ไม่ใช่ขอไป กรมแรงงานตม.แล้วก็สันติบาล
อืม
นะครับทุกหน่วยงานเว้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ พื้นที่ เราบอกเดี๋ยวไปเจอกันตรงนี้นะครับ ผมยังไม่บอกว่าลงพื้นที่ไหน
อืม
พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยก็มีการประสานงาน ไปที่ท้องที่การจับกุมเนี่ยต้องท้องที่เป็นจับ
อืม
ใช่
นะครับเพราะว่ากรมน.เขาไม่มีสิทธิ์จับ
อืม
สันติบาลเนี่ยเขาจับไม่ได้
เออ
อืม
มากฎหมายไม่อนุญาตเราก็ต้องไปประสาน
ต้อง ต้องตำรวจท้องที่
ต้องท้องที่เป็นตำรวจอ่ะถึงจะจับได้ ก็ประสานมีท้องที่ ระหว่างที่เราประสานนี่รออยู่2 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 2 ถึง4
ทำไมนานจัง
โมงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จากโรงพักมาที่ผมอยู่จุดนั้นอ่ะ
มันก็ไม่ได้ไกลกันนะ
ขับรถได้ประมาณ15 นาทีก็ถึง
นั่น
นะครับ ทีนี้ พอถึงเวลาเราจะเขาบอกให้รอก่อนผู้กำกับก็บอกรอเดี๋ยวผมส่งสายตรวจไปเขาจะเขาส่งตำรวจไปไอ้นั้นก็บอกว่าให้รอเราก็โทรไปหาตรงกับสารวัตรทางนี้
ครับ
ให้รอ แต่ในขณะที่เราอยู่ในปั๊มนะเขาสายของผมก็อยู่ ซึ่งสายของผมเป็นคนพื้นที่ที่นั่น บอกเฮ้ยพี่สิงห์ดำ ตำรวจเข้าออกเข้าออก แสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวจบผมว่าจบแน่นอน
ก็แปลว่าเขาได้เตือนคนเหล่านี้ว่าอย่าอยู่นะจะได้สะอาดสะอ้าน
อืม
ก่อนหน้านี้ ผมส่งคนของผมเนี่ยไปขับรถเวียนซึ่งเราเห็นแล้วว่า ตรงนั้นนะมีการมั่วสุมกันมีกินน้ำกระท่อมกัน
อืม
แล้วก็มีการเล่นการพนันกันแล้วเมื่อคืนเนี่ย สายของผมรายงานว่าบุหรี่เถื่อนลงมาเป็นพันๆเป็นพันๆ
มาอีกบุหรี่เถื่อนก็มีอีก
ใช่แล้วก็มีอาวุธปืน
แล้วยาจะเหลือเหรอเนี่ยยาเสพติดอาวุธ
อ่า
ผมก็เตรียมที่ตรวจฉี่ไปด้วย
เถื่อน
อืม
กล่าวว่าตรวจให้หมด
อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอสายผมบอกให้พี่เมื่อกี้นี่มีสายมีแบบว่าสืบอะขับเวียนเข้าเวียนออกตำรวจเวียนเข้าเวียนออกในปั๊มที่เราอยู่นะครับ วันนี้จบแน่
จบแน่นะ
เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งเจ้าหน้าที่ของเรา
ใช่ครับ
สองมาเฟียของเขา
ใช่
สามนายทุนคนเอาเข้ามา
ครับ
สี่แรงงานที่ผิดกฎหมาย
ที่กฎหมาย
ครับ
เรามีคนต้องจัดการสี่กลุ่มเลยนะ
4 กลุ่ม
ครับ
จะบอกให้
โอ้โหแล้วจะไหวแล้วภาคประชาชนอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้มันต้องร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวเราจะถามต่อพักกันก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมครับว่าแล้วในเมื่อขบวนการตรวจสอบเหล่านี้เนี่ยที่เขาทำอยู่เนี่ยมันละหลวมไปไหมนี่ถ้าเรียกว่าเป็นดินแดนคงเป็นดินแดนที่โอ้โหดูแล้วแบบป่าเถื่อนที่สุดเลยนะ
ใช่ ครับ
มันมาอยู่กันในกลุ่มนี้แล้วเจ้าหน้าที่จะไม่รู้ไม่เห็นได้เชียวหรือการลงพื้นที่จริงกับนโยบายต่างกันมากขนาดไหนแล้วเราจะถามต่อว่าอนาคตเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยตรงนั้นจะใสสะอาดได้ไหมโดยกลุ่มภาคประชาชนพักกันก่อนติดตามเรื่องดีมากเดี๋ยวกลับมาไขความลับช่วงหน้าครับ เอาละครับไขความลับกันต่อกับคุณอานนท์กลิ่นแก้วหรือสิงห์ดำนะครับแล้วในเมื่อ 483,000 คนที่รัฐบาลต้องแจกสัญชาติให้แล้วเมื่อเขาได้เข้ามาแล้วแล้วจากนี้ไปสิทธิ์ต่างๆสวัสดิการต่างๆที่เขาจะได้รับจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
ก็จริงๆนะครับ ถึงจะไม่ได้สิทธิ์บัตรประชาชนตอนนี้นะ พม่ายังได้สิทธิ์อื่นเยอะแยะเลยอาจารย์
มีอะไรบ้างยกตัวอย่างให้หน่อย
เอาอย่างเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ติดตามอาจารย์
ลูกได้เรียนละ
ลูกได้เรียนแล้ว การที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าได้เขาว่าพอเข้าเรียนปั๊บไปสมัครปั๊บเนี่ย นี่บางโรงเรียนนะครับที่เราสืบทราบมาเนี่ยก็มีการทุจริต หมายถึงว่าเอาเด็กอายุ14 15เนี่ยมาเรียนหนังสือป.1
อืม
พวกนี้พอเข้าเรียนปั๊บ ได้บัตรจีเขาเรียกครับอาจารย์ผมไปถามปลัดนะ ปลัดอำเภอหนึ่งอะได้บัตรจีพอได้บัตรจีเสร็จปั๊บเนี่ย พวกนี้ก็จะได้เลข13หลัก
อ๋อซึ่งเป็นเลขบัตรประจำประชาชนของเรานะ
อ๋อ เลขบัตรประชาชนเหรอ
เป็นไม่ใช่บัตรประชาชนแต่ว่าเป็นเลข13หลักของที่ว่า เป็นเขตควบคุมอาจารย์
แต่มันเหมือนบัตรประชาชนของเราเลย
ก็เหมือนบัตรประชาชน
อ๋อ
เป็นเลข13หลักทีนี้ พอได้เลข13หลักนี้ปั๊บเนี่ยเด็กพวกนี้ก็ได้สิทธิ์เรียน
เรียนหนังสือได้
เบิกค่าเล่าเรียนได้อาจารย์
อืม
กินอาหารฟรีอาจารย์เหมือนเด็กไทยทำอะไรก็ทำในนั้นเลย
อืม
รักษาพยาบาลได้ไหม
ถ้าบังเกิดว่าเป็นเด็กก็รักษาได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแรงงาน ยิ่งต้องรักษาเลย
อืม
ได้ประกันสังคมเหมือนคนไทย
โอ้โห
ได้ทุกอย่างมานั้นผมไปคุยกับกระทรวงแรงงานครับอาจารย์ได้หมดได้กับประกันสังคมด้วย
อืม อืม
นะครับ แล้ว ตอนนี้คนไทยเสียสิทธิ์ตรงไหนครับอาจารย์เพราะว่าเวลาไปโรงพยาบาลหรือไปสถานที่สำคัญสถานที่ราชการเนี่ย คนไทยต้องไปรอคิวต่อจาก
อืม มันยังแย่ง
พวกนี้นะ
คือคนมันจะแน่นล่ะใช่ไหมล่ะ
ทุกวันนี้ก็ ทุกวันนี้ก็แน่นอยู่แล้วนะ
เพราะว่าคนไทยมีอยู่10คนแต่ว่ามีคนต่างด้าวอยู่ประมาณ50เป็น100คนอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
อืม
อืม
ผมมันเป็นที่ไม่ balance กันกับสถานที่ราชการ
อ่า อ่า
และอีกหน่อยเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์เลือกตั้งไหม
เอาอย่างที่บัตรประชาชนที่เขาจะออกให้นี่ 483,000 กว่าคนเนี่ยนะครับที่เขาจะออกให้เนี่ยเขาบอกว่า5
3,000
ปี
5 ปีนี่คือ
5 ปีจะได้เป็น
5
จะได้
พลเมือง
ปีก็จะได้เป็นพลเมืองแล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งได้
เป็นพลเมืองเหรอ เหรอ
มี สิทธิ์เลือกตั้งได้
คือตอนนี้ได้รับอนุญาตให้ทำงาน แต่ทำงานไป5 ปีก็จะกลายเป็นพลเมืองไทยซึ่งได้สิทธิเท่าคนไทย
อุ้ยง่ายขนาดนั้นเลย
ใช่
กฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับที่มันเจ็บปวดที่สุดมันเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เรื่องที่บอกว่า ถ้าบังเกิดว่าแรงงานไอ้พวกต่างด้าวที่ว่าจะได้รับบัตรประชาชนเนี่ย
ครับ
ถ้าบังเกิดว่าติดคุก5 ปีให้พ้นโทษ5 ปีก็จะได้แบบล้างประวัติ ถ้ายาเสพติดก็10 ปี5 ถึง 10 ปี
อืม
ผม
สะอาดเลย
ซาเลยแล้วก็มาทำบัตรประชาชน
โอ้สั้นจังเลยอ่ะ5 ปี10 ปีเนี่ยนะฟอกขาวได้
ผมนี่20 ปีแล้วอาจารย์ผมยังเสียบบัตรประชาชนปั๊บตัวหนังสือยังแดงอยู่เลยผมพ้นโทษมา20
เออ
ปีแล้ว
ยังมีปัญญาประวัติอาชญากรอยู่
ยังมีประวัติแล้วผมเป็นคนไทยแท้ๆนะ
เออ ครับ
ผมถามกระทรวงเมื่อวานแล้วทำไมไม่ล้างให้ผม ใช่ไหม
เขาตอบว่ายังไง
เขาตอบไม่ได้ไง
อ้าวคุณก็ต้องไปแก้กฎหมายใหม่อย่างนั้นเหรอ
ผมถามว่าเราเนี่ยยังถูกตาหน้าเราตาหน้าถูกตาหน้าตรงไหน เอาง่ายๆเลยครับผมบอกว่า เราเวลาเราไปรับเสด็จเนี่ยงานที่คนไทยคนอย่างผมนี่จงรักภักดีนะครับเวลาเราเสียบไปปั๊บเนี่ยเจอใบแดงเจออะไรเลขตัวแดงขึ้นปั๊บเนี่ย
อืม อืม ครับ
โอ้หน่วยงานนู้นหน่วยงานโอ้ให้ครับแต่ว่าโอ้นานมาก
เขาไม่ให้แล้วอ่า อ๋อแต่ตื่นต้องตรวจต้องสัก
ถ้ามีคนมาตรวจมาอะไรต่างๆทีนี้ตอนนี้มันก็คือ 480,000 นะครับ
ครับ
อืม
เมื่อพวกเขาอยู่โดยที่ถูกกฎหมายแล้วนะหลังจากที่ตรงนี้
ครับ
เมื่อเขามีลูกเนี่ยสิทธิของลูกเขาเป็นยังไง
อืม
ก็คนไทยอะครับอาจารย์
เป็นคนไทยเลย
คนไทยเลย
อืมเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยระบุบัตรประชาชนไทย
ก็คนไทยเลย
เลขบัตรประชาชนออกเป็นเด็กไทย
เพราะฉะนั้นมันคงจะเป็น2 ล้านภายใน1 ปี
นี่คือการทำสงครามที่ไม่ต้องใช้ลูกกระสุนเลย
เออ
ครับ
ครอบครัวนี้3 คนครอบครัวนี้2 คน
อืม
การยึดประเทศโดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธเลย เขาว่าสิงคโปร์ผมไม่ทราบนะว่าอาจารย์บอกว่ามี2 ล้านคนจริงไหมครับ มีประชากรอยู่2 ล้านคนสิงคโปร์ประเทศหนึ่ง
อืม
ประเทศไทยตอนนี้นะ ที่เราได้ตัวเลขมาเนี่ย6 ล้านคน มันเกินประเทศนะอาจารย์
ใหญ่กว่าสิงคโปร์อีก
แล้วที่มันฝังมันเที่ยวหมกตามโน้นตามนี่อีกผมว่ามันเป็น10 ล้านคนนะตอนนี้
อืม
แรงงานต่างด้าวอันดับหนึ่งก็คือพม่าอันดับสองก็เขมรเวียดนามลาว
อืม
ใช่ไหมครับก็อันดับหนึ่งก็คือพม่าเลย
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสวัสดิการของเราดีพอแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้การที่จะเป็นม้าอารีเมตตาปราณีกับคนอื่นมันก็เป็นเรื่องที่ควรทำแต่ตอนนี้สวัสดิการของคนไทยเรามันยังไม่ดีพอเลย
อืม
ใช่ครับ
มันยังขาดอะไรอีกตั้งเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วเราเป็นม้าอารีแบบนี้มันจะไม่ไหวนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรากำลังพูดถึง คนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายที่เราไม่อยากให้ฟอกขาวเขางั้นพี่ถามตรงนี้เลยจาก270วันเป็น5วัน
ครับ
อืมน้อยมากเลยนะ
แล้วบอกว่าปล่อยไปก่อนแล้วค่อยมาสอยทีหลังเนี่ยเห็นยังไง
เอ้านี่ผมกำลังคิดเลยอาจารย์ถามคำถามนี้ได้ดีมากเลย ผมถาม เมื่อวานนี้ถาม ฝ่ายทะเบียนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ฝ่ายทะเบียนราษฎร์
ห้าวันเนี่ยถามว่าคุณพิสูจน์ยังไงเขาบอกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองก็รับผิดชอบตัวเอง
อา
ผมก็บอกได้ ว่าผมน่ะเป็นคนจงรักภักดี
อา
ผม รักประเทศไทยผมก็บอกได้แต่ผมอยากได้บัตรอ่ะ
อา
ผมอยากได้อะไรผมก็ชอบไปนั้นเขายื่นเงื่อนไขมาผมเอาหมด
เหรอพิสูจน์แค่นี้เอง
ใช่ไหม ก็แค่นี้เองก็รับผิดชอบตัวเอง
ก็ต้องทำให้ได้5วันไง
โอ
ทำไม่ได้5 วันต้อ๊งรีบไง
ย
นี่ผมย้อนถามไปว่า ตอนนี้มันมีบุคคล
อา
เขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยหรือกะเหรี่ยงหรืออะไรเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วได้บัตรประชาชน
ครับ
ตอนนี้ได้เลยนะได้สัญชาติไทยเลยนะ เขาทำผิดกฎหมายอยู่ในขณะนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้จงรักภักดี เขามีการชุมนุมมีการผมถามว่าคุณไปยกเลิกกับเขายังเขาบอกยังไม่มีคนแจ้งผมบอกว่านี่ไง
อ้าว
จุดผิดพลาด ของกระทรวง
อืม
ของกรมการปกครอง
โอ้ยเรื่องทำผิดพลาดแล้วให้ยอมรับไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยจะบอกให้
นี่ผมถามเนี่ยผมว่าไม่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
อาๆ
นี่พม่านะ
ครับ
เนี่ยพม่านะ
อ๋อที่มายืนชูป้ายที่เราเห็น
ออกมาชุมนุมเรียก
ใช่
ไงออก
ออก
ร้อง
มาชุมนุม
มาชุมนุม
สิทธิ์
อะ
เรียกร้องสิทธิ์
อืม
เรียกร้องสิทธิ์ไม่เท่าไหร่นะอาจารย์มันไปเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา112
เกี่ยวข้องอะไรกับมันอ่ะ
เกี่ยวข้องอะไรกับมันผมถาม
เอาล่ะ
มึงไปเรียกร้องเดี๋ยวเอายังหมดยัง
เวลาเรามีเท่านี้แล้วต้องให้ฝากแล้วคุณอานนท์นะ
ครับโอ้เสียดาย ครับ
วันหลังมาอีก
<laughs> ยังไม่จบนะ
เดี๋ยวเราจะติดตามว่าที่ไปตามที่ต่างๆแล้วก็ไปร้องตามหน่วยงานต่างๆได้อะไรยังไงบ้างเนาะ
โอ้
ครับ
ให้เวลาสักเดือน2เดือนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เอาเนี่ยส่งกำลังใจให้แล้วกันนะครับในฐานะภาคประชาชนที่ต่อสู้เรื่องนี้มาและเขามาต่อสู้เพื่อสวัสดิการเพื่อสิทธิของคนไทยที่พึงมีก็ฝากกันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องลับมากก่อนจากกันไปนะครับอาจารย์เสรีมีสิ่งดีๆมาแนะนำด้วยครับ
วันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มี2รสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซบค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซบค่ะคัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะ2กระปุก2รสชาติราคาเพียง350 บาทโทรมาเลยนะคะที่ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV999 ค่าจัดส่ง50 บาทน้ำพริกเฉลิมไทย2รสชาติรับรองความอร่อยค่ะ